Honda CRV G ห้า นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เป็นกล่อง Thule Motion xt xl นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ พอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอาตัวกล่องบรรทุกสัมภาระวางบนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวกล่องออกแบบให้แอโรไดนามิกลดเสียงลู่ลมนะครับ ตัวคานเป็นคาน Thule Wing Bar Black นะครับ ตรงรุ่นเช่นกันนะครับ เวลาไม่ใช้สามารถถอดเข้าถอดออกได้ มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด Thule Motion xt xl ขอบคุณครับ